สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาสรุปสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนว่าการรบในแต่ละพื้นที่จะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนอกจากนี้เรายังจะไปดูสกู๊ปพิเศษยุทธการโดรนเหล็กและความท้าทายในการรบในแนวหน้าของยูเครนในพื้นที่ของเมืองคอนเตียนตินีฟกาส่วนรายละเอียดของเนื้อหาข่าวจะมีความน่าสนใจอย่างไรแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามในรายงานพิเศษของเราพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่ความสูญเสียของรัสเซียสำหรับการโจมตีที่ล้มเหลวในพื้นที่ของ Siversk โดยยูเครนรายงานว่าฝ่ายข้าศึก พยายามบุกโจมตีตำแหน่งของกองพลเคลื่อนที่ทางอากาศที่ แปดสิบเอ็ด ของพวกเขาแต่ว่าก็ไม่ประสบผลสำเร็จและหน่วยโจมตีของรัสเซียก็ถูกบดขยี้ในที่สุดผลลัพธ์ของการโจมตีในครั้งนี้รัสเซียได้สูญเสียรถถังไปจำนวนหนึ่งคันรถบรรทุกฐานราบหนึ่งคันสิ่งมอเตอร์ไซค์สิบคันและกำลังพลอีกจำนวนมากถูกสังหารครับในขณะเดียวกันกองทัพยูเครนก็ยังคงใช้ยุทธวิธีที่สร้างสรรค์ในการโจมตีเป้าหมายที่สำคัญของรัสเซียด้วยการใช้โดรนโจมตีไปที่สถานีรถไฟของรัสเซียในภูมิภาครอสตอฟซึ่งในจุดนี้ก็เป็นเส้นทางขนส่งเสบียงสำคัญของทหารรัสเซียนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพวกเขาได้โจมตีโรงงานผลิตโลหะในเมืองเบรียนอีกด้วยส่วนการรบกันในพื้นที่ของเมื่อวานนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูภาพของโดรนยูเครนที่ยังคงปฏิบัติการที่น่าสนใจครับโดยหน่วยโดรนพิเศษของยูเครนได้ใช้โดรน เอฟ พี วี แบบใยแก้วนำแสงเพื่อโจมตีเป้าหมายซึ่งเป็นฐานของรัสเซียจำนวนสามนายในบริเวณพื้นที่ของเมืองโปคอฟนอกจากนี้ยังมีการใช้โดรนมังกรไฟ ที่สามารถปล่อยเทอร์ไมต์เข้าใส่ตำแหน่งของรัสเซียได้อย่างแม่นยำและที่สำคัญก็มีการเปิดตัวโดรนสกัดกั้นรุ่นใหม่นะครับของยูเครนซึ่งเป็นโดรนไอพ่นที่สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ออกแบบมาเพื่อรับมือกับโดรนซาเฮดของรัสเซียโดยเฉพาะครับ ซึ่งบล็อกเกอร์ชาวยูเครนเขากล่าวว่าโดรนชนิดนี้มันสามารถบินได้ด้วยความเร็วประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเพดานบินนั้นจะอยู่ที่ ห้าพัน เมตร พวกมันสามารถบินเข้าใกล้โดรนกามิกาเซ่ของรัสเซียด้วยความเร็วสูง ยิงอาวุธเข้าใส่และบินกลับฐานได้โดยอัตโนมัติ ส่วนรัศมีปฏิบัติการก็คือ สิบสอง กิโลเมตร อันนี้มันก็ใกล้เคียงกับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะใกล้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีของพวกเขาในการป้องกันตนเอง ต่อมาในด้านการทูตก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยประธานาธิบดีปูตินได้ยื่นข้อเสนอที่จะยุติปฏิบัติการทางการทหาร หากว่ายูเครนยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่ยึดครอง และประกาศไม่เข้าร่วมนาโต้ก็คือปูตินแกต้องการให้ยูเครนเนี่ยถอนกำลังออกจากสี่แคว้นใหญ่ ประกอบไปด้วยแคว้นลูฮัน โดเนต ซาปอริเซีย และก็เคอร์ซอนนะครับอย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวก็ถูกปฏิเสธจากยูเครนในทันที ขณะเดียวกันพันธมิตรของยูเครนอย่างประเทศนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์กก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินเกือบ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกามามอบให้กับยูเครน และนอกจากนี้มีรายงานว่าสตีฟ วิตคอฟ ผู้แทนพิเศษของทรัมป์ได้เดินทางไปพบกับปูตินที่มอสโก เพื่อหารือเรื่องการคว่ำบาตรเกี่ยวกับกองเรือน้ำมันเงาของรัสเซีย ซึ่งกองเรือชนิดนี้แหละครับที่พยายามขายน้ำมันเถื่อนของรัสเซียให้กับประเทศที่สาม และเอาเงินพวกนั้นมาทำสงครามในยูเครนต่อไป อันนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ เราก็ต้องดูกันต่อไปว่าปูตินเนี่ยจะยอมหรือเปล่านะ แต่มันก็มีกระแสออกมาว่าเขาจะไม่ยอมคุยกับสหรัฐนะครับ ก็คือจะบุกกับยูเครนต่อไป เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูยุทธการโดรนเหล็กและความท้าทายในการรบในแนวหน้าของยูเครนที่เมืองคอนเตียนตินีฟกากันบ้างครับ ซึ่งท่ามกลางความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในภูมิภาคดอนบาสของยูเครน เมืองคอนเตียนตินีฟกากลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่สะท้อนถึงวิวัฒนาการของสงครามสมัยใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทที่โดดเด่นของสายตาจากฟากฟ้า หรืออากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กที่กำลังเปลี่ยนแปลงฉากหน้าของสงครามอย่างเงียบเชียบ แต่ว่าทรงพลัง จากวิดีโอติดตามภารกิจของสองทีมโดรนจากกองพลน้อยที่ ยี่สิบ ของหน่วยพิทักษ์แห่งชาติยูเครน เผยเห็นถึงความสำคัญและความท้าทายที่ทหารเหล่านี้ต้องเผชิญในการปฏิบัติงานในพื้นที่ทางตอนใต้ของเมือง เส้นทางที่ยาวไกล ความเสี่ยงจากโดรนของฝ่ายตรงข้าม และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ กลายเป็นฉากหน้าที่พวกเขาต้องเผชิญในทุกๆวัน ในช่วงแรกโดรนอาจถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการลาดตระเวน สอดส่องความเสียหายของศัตรู แต่ว่าในคอนเตียนตินีฟกาเราได้เห็นการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีที่น่าสนใจ โดรนลาดตระเวนได้พัฒนาไปเป็นโดรนทิ้งระเบิดที่มีขนาดเล็กแต่ว่าร้ายกาจ กลายเป็นภัยคุกคามต่อฐานราบและยานพาหนะของทั้งสองฝ่าย การเปลี่ยนแปลงนี้บังคับให้ทหารทั้งสองฝ่ายต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่อง การซ่อนตัวจากการมองเห็น การพรางตัวในทุกย่างก้าว กลายเป็นทักษะที่สำคัญยิ่งกว่าเดิมมาก สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือ เป้าหมายของการโจมตีด้วยโดรนที่เปลี่ยนไป จากการมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายขนาดใหญ่อย่างรถถังหรือว่ายานเกราะ กลับกลายเป็นการโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กและซ่อนเร้นมากขึ้น เช่นพุ่มไม้ที่อาจจะเป็นที่ซุ่มซ่อนของทหารราบ ทางเข้าหลุมหลบภัย หรือแม้แต่เสาอากาศที่ใช้ในการสื่อสาร การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนเห็นถึงความเข้มข้นของการรบมากขึ้น ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีโดรนจำนวนมากนะครับ ถึงขนาดที่ว่าเอามาโจมตีทหารราบหนึ่งนายต่อโดรนหนึ่งลำก็ยังทำได้ครับ นอกจากบทบาทในการโจมตีแล้ว โดรนยังได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสบียง ในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง ด้วยขนาดที่เล็กและคล่องตัว ทำให้โดรนสามารถส่งอาหาร น้ำ หรือแม้แต่กระสุนไปยังแนวหน้าได้อย่างรวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความต่อเนื่อง ในการปฏิบัติการรบ และถึงแม้เทคโนโลยีและยุทธวิธีการรบต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่ยังคงเด่นชัด ก็คือจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นของทหารยูเครน ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในแนวหน้า แม้พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากและความเสี่ยง แต่พวกเขาก็ยังคงแสดงความแน่วแน่ที่จะปกป้องมาตุภูมิ และยืนหยัดในการต่อสู้ต่อไป เสียงสัมภาษณ์สั้นๆในวิดีโอเป็นเครื่องยืนยันถึงความเข้มแข็งทางจิตใจ ที่ไม่ย่อท้อต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากของพวกเขาในสนามรบครับ เรื่องราวจากคอนเตียนตินิฟกาเป็นเพียงภาพสะท้อนเล็กๆของสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในยูเครน แต่เป็นภาพที่ทรงพลังและให้ชวนคิด มันแสดงเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีขนาดเล็กอย่างโดรน ในการพลิกผันเกมในสนามรบ ควบคู่ไปกับความกล้าหาญและการปรับตัวของมนุษย์ ที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการทำสงคราม ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปเพียงใด แต่ว่าจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องสิ่งที่รัก ก็ยังคงเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดในสนามรบแห่งนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแอดมินจากใจนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ